ริบบี้ที่เดินเล่นอยู่ข้างข้างบ้าน ขณะหยิบก้อนหินก็โดนตะขาบกัดที่มือ เธอก็เลยจะเอาเท้าเหยียบ แต่จอห์นมาเห็นพอดี เลยห้ามเอาไว้ เขาบอกว่านั่นคือโกโรแพนด้าซึ่งหายากมากๆ และมันแค่อยากจะปกป้องลูกของมัน ริบบี้ก็เลยขอโทษบอกว่าเธอไม่รู้จริงๆ จอห์นบอกว่าไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ได้เอามือริบบี้มาเป่า ต่อมาริบบี้ก็ได้มาหาแม่ที่ห้องนอน แม่ดูไม่ค่อยสบาย แม่บอกว่าท้องมีอาการแปลกๆ สงสัยอาหารจะเล่นงานเอา แล้วแม่ก็บอกว่าจอห์นขอแม่แต่งงาน ซึ่งแม่ก็ตอบตกลง ริบบี้ก็รู้สึกอึ้งไปนิดหนึ่ง แต่เธอก็โอเค เขาอยากให้แม่มีความสุข แล้วแม่ก็ยังบอกอีกเรื่องหนึ่ง คือจอห์นไม่รู้ว่าแม่อายุ สี่สิบสอง เขานึกว่าแม่อายุแค่ สามสิบห้า แต่เดี๋ยวแม่จะบอกจอห์นเอง เวลาต่อมา ริบบี้ก็ได้แอบมองจอห์นจากที่หน้าต่าง เขาไปวิ่งออกกำลังกายมาเหงื่อท่วม เขาถอดเสื้อผ้าเช็ดหน้าเช็ดตา แล้วก็บิดใส่ปากตัวเอง ต่อมาริบบี้ก็ไปหยิบน้ำอัดลม ตั้งใจจะเอาไปให้จอห์น เธอเลยมาหาจอห์นที่ห้องทำงาน ซึ่งอยู่ชั้นใต้ดินของบ้าน